จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวค่ะพอมีแดดก็เอามาเกี่ยวอีกแล้วค่ะ เอารถมาลงอีกละจ้าเก็บไปตากใส่หรือเพิ่นที่ขายข้าวสดก็บ่รู้จักเนาะค่ะ พี่น้องเราเบิ่งน้ำมาหลายๆดูเต็มคลองเลย ไปเบิ่งยายเผาแล้วหาปลาหาหอยค่ะ จับอยู่กับข้างคันนานี่เตี้ย ค่ะ พอแล้วติสิเข้าบ้านติบัดเนี่ย
หารถนี่เราก็ไปบ้าน
ไปเบิ่งพี่น้องเจ้าว่าหิวอันใดแน่ฉันหิวซอยบ่
ว้าจะไปหาอีกอยู่ หารถนี่แหละ มีอะไรเอ้ย
โอ้ได้ห่วงเข่าพร้อมโอ้ยเบิ่งดูจ้ะพี่น้องได้เก็บห่วงเข่าพร้อม
เจ็บหัวเข่าด้วย
เก็บห่วงเข่าพร้อมได้หอยเชอรี่พร้อมค่ะพี่น้อง พุ่นนะมีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ
เขาไปอยู่
แม่เผาเขาขยันหลาย พออยู่เฉยๆเป็นค่ะ เอารถเจ้าเข่าฟังนั่นก็ได้ โอ้ย มาคักมาแน่แท้เนาะคนเฮ็ดนาปีนี้เนาะ อันใดของเขาเตี้ย อ่ะ
หาไปไหนละ
เดี๋ยวเอาถุงหอยไปให้เราก่อน
ว่า หน้าเท่หลัง
โอ้เอามีดน้อยมาหนีบเอา น้ำก็แห้งหลาย เขาก็อยากเกี่ยวค่ะพี่น้องเอ้ย หัวอกชาวนามีแต่โอดแต่ควนอยู่จังซี่ล่ะค่ะ ซุ้มยายเข่าตากแดดไว้ก็เสี่ยงได้ค่ะมื้อนี้คือคันว่าแดดก็บ่แม่นได้คือแดดฝนเนี่ย
ว่านั่นล่ะก็เว้าอยู่มันก็ว่ามันไว้ได้เบิ่งแน่คนจะพาไปแดดนี่ล่ะ
เนาะ ก็บ่แน่หามันฟาด หางฟาดหยังมา นะคะ พี่น้อง หาห้องเข่าค่ะพี่น้องหาห้องเข่าหาหอย ได้หยังก็เอาเบิดเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย ไปลงให้นั่นอีกแล้ว บรรยากาศทุ่งท่าเฮา ฮะ
เลี้ยงเขานี่น้ำ
จังหวานดัว
โอ้ยเขาห้องน้อยจิข้าเก็บ
จะเก็บของเขาเตี่ย
น้อยพวก หัวน้อย เขามากาดนี่
เออเนาะ ฮวงน้อยโพดเว้ย
เขาเพ้น
เก็บฮวงข้าวพร้อมไปตากแดด ตากแดดเพราะมันแห้งแล้วก็ตีทุบ เอาค้อนทุบมันก็หล่นออกจากกันค่ะ เอาไปขาย พอขายก็เอากินพุ้นน่ะ น้ำจังได้มาอุดมสมบูรณ์ คักแน่แท้ จนว่าได้ ผู้ใหญ่บ้านกำลังเตือนคนไปลัดน้ำไว้อีก แกว่าสิลัดได้อยู่ได้ซ้ำใด
อันอยู่ตรงใดผมก็ปลูกไว้
ฮะละทางเข้า เจ้าเข้าบ้านเตี่ย
ก็จะไปน้ำเดียว
ไปกว่า
อันน้องยายบุรี
เบิ่งดูน้ำอะ เฮ้ย
มันมาเกี่ยวด้วยนะ
จมเตี่ย เน่าขาฮวงอีก ออกนอกขาฮวงอีก โอ้ย จะเป็นยากเนาะ เอาไปตากก็ยังตากจมน้ำ ของยายวอนน่ะ ยายก็บ่ได้น่ะนะ เพราะว่ามันน้ำมันจม มันนั่นขังอยู่
เจ้าว่าลาดปูนจังได๋
โอ้ย โอ้ย คันฝนบ่ตกมันก็บ่เป็นแบบนี้ ตกก็ตกโพดตกโพดโพดซะดอก เห็นบ่ละหอยน่ะ ถุงหอยมาลัดยาย จ้า มากับยายเฉียว มากับพี่เฉียว พี่เฉียวเรามาเบิ่งนะ เดี๋ยวตอนกลับไปก็กลับไปกับเราอีก
แม่หลานแม่บ่ถูก เกี่ยวก่อซ่าบักน้องอะนะ
บักน้องติน่ะ
เออ เฮ็ดลมเฮ็ดเกี่ยวซ่าเด้อ
เอามันก็ละเอียดเนาะ มันก็ย่านเอาบ่หมดเนาะ
เวลาจะฟ้าดีก็ดอกกระเดียว
ไว้หลายมันเอาบ่หมด แฮงเก็ดเป็นจังซี่ แฮงเอาเกี่ยวไว้บ่ได้เลย ดูค่ะพี่น้อง น้ำดู โอ้ย ล้นห้วยล้นฮ่อง เฮ้ย เป็นตาหน่าย น้ำเต็มไปเบิดแล้วเบิ่งดู ว่าให้ว่าชาวนาลำบากละปีนี้ค่ะ ลำบาก ขนาดเกี่ยวไปแล้วยังยากค่ะพี่น้อง ไปตอนตากยังยากเลยค่ะ บางคนเพิ่นกับซื้อเครื่องอบ 200,000 กว่าว่าซั่น ก็บ่รู้ว่าสิอบได้ขนาดส่ำใด จากเทื่อละตันกว่าว่าซั่น อบเทื่อละตันกว่า คักแน่แท้พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ อันนี้ก็ก้มใส่น้ำหมดแล้วเด้ค่ะเนี่ย ก้มใส่น้ำหมดแล้วนะคะหมู่เนี่ย พุ่นน่ะ น้ำไหลลง ก้มใส่น้ำจมน้ำหมดแล้ว เอาว่ากันไป ตามสถานการณ์เนาะค่ะเนาะ แก้ไขไปตามสถานการณ์ มาเบิ่งความเป็นตาหน่ายของการเฮ็ดนาปีนี้ ท่านได้เกี่ยวง่ายบ่ปู่
ว่ามื้ออื่นครับ มื้ออื่น
โอ้ ครับ ยายย่านแต่มันตกมาอีกเนี่ย มันเป็นคือจั่งว่าสิตกมาอีกเนี่ย ไผก็ฟ้าวไผฟ้าวมันค่ะ พี่น้องก็ครอบฟ้าวนั่นล่ะ ได้เป็นจั่งซี้ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาเทใส่รถแล้วค่ะเนี่ย เตรียมอุ้มแล้วมาเทใส่รถติค่ะเนี่ย หรือมาจั่งใด หมู่บ่ทันเกี่ยวก็ล้มใส่น้ำ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ